คุณป้าว่าเห็นหมาหาย หายตรงไหนครับป้า
อ๋อหายแถวแถววัดตึงถไง จากบ้านเลขที่419ตำบลนอกเมืองสุรินทร์หมู่5
หมานี่เป็นสีอะไรครับป้า
หมาสีดำหมาสีดำล้วนเลย แก่แล้วก็มีตำหนิตรงไอ้ฟันล่าง คือจะมีเขี้ยวข้างเดียว มันเกิดจากรอยผ่าตัด แล้วก็หมาอายุมากแล้วหมาแก่อายุมากกว่า15 ปี ก็เดินอาจจะเดินไม่เร็ว เดินช้า แล้วก็ถ้าใครพบเห็นหรือใครเลี้ยงไว้ก็ ฝากช่วยดูหน่อย มีรางวัลให้
มีรางวัลให้เท่าไหร่ครับป้า
ประมาณ3,000 บาทค่ะ
แล้วฝากเบอร์โทรป้านิดหนึ่งครับผม
แล้วก็ มีถ้าเจอก็มาที่โทรมาที่ 083-749-8942 หรือก็เบอร์น้องอีกเบอร์หนึ่งก็ 098-126-2545จ้ะ
จะมีรางวัลให้ 3,000 บาทเนาะ
จะมีรางวัลให้ถ้าผู้ใดพบเห็นจ้ะ